ไม่เก่งภาษาอังกฤษไปทำงานบนเรือสำราญได้ไหม เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับผมกลับมาแล้วนะครับผมหลังจากที่ห่างหายจากการทำคลิปไปนานนะครับผมเพราะว่า contract ที่แล้วก็ 5 เดือนครึ่ง ตอนนี้ก็อยู่ในช่วง vacation นะครับผมก็ตอนนี้ก็ได้ vacation 8 อาทิตย์ เอาจริงๆก็ประมาณ 7 อาทิตย์แหละทุกคน เพราะว่าขาไปขากลับก็เดินทางประมาณ 4-5 วันแล้วก็ประมาณ 7 อาทิตย์กว่านั่นแหละ ถือว่าโอเคนะครับผมเป็น contract ที่ผม happy มากเลย ไม่ได้เหนื่อยทรมานมากก็ประมาณ 5 เดือน 6 เดือนก็กลับบ้านครั้งหนึ่งก็มาชาร์จแบตให้ตัวเองแล้วกลับไปสู้ต่ออีกสำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมเพราะว่าจุดประสงค์ของผมที่ทำคลิปนี้คือผมไม่ได้หวังผลอะไรครับคือผมแค่อยากจะมาแชร์ความรู้ในสิ่งที่ผมสามารถแชร์ให้ความรู้เกี่ยวกับเพื่อนๆได้ครับโอเคครับผมเรามาเริ่มกันเลยไม่เก่งภาษาไปทำงานบนเรือสำราญได้ไหมเอาจริงๆผมอยากจะขอเกริ่นก่อนครับว่างานเรือสำราญมันก็เหมือนงานต่างประเทศนั่นแหละอาจจะเป็นเหมือนงานบริการต่างประเทศพูดง่ายๆก็คือเป็นงานโรงแรม ลอยน้ำที่ต่างประเทศ แน่นอนนะครับผมเราทำงานกับต่างชาติกับองค์กรใหญ่ๆระดับโลกเพราะฉะนั้นเราต้องมีภาษาหลักที่เป็นการสื่อสารนั่นก็คือภาษาอังกฤษดังนั้นแล้วถ้าถามว่าภาษาอังกฤษมันสำคัญไหมผมขอตอบได้ว่ามันสำคัญมากแล้วเราจำเป็นจะต้องเก่งภาษาถึงขั้นระดับ perfect เหมือน native speaker อะไรขนาดนั้นไหมแล้ววันนี้ผมก็จะมาขอยกตัวอย่างบุคคลสัก2ประเภทแล้วกันครับผม 1. คนที่ไม่ได้ภาษาอังกฤษเลย กับ 2. คนที่ไม่เก่งภาษา เอาจริงความหมายมันต่างกันมากนะทุกคนการทำงานกับชาวต่างชาติที่ต้องใช้ภาษาอังกฤษเป็นตัวกลางในการสื่อสาร เพื่อนๆคิดว่าถ้าเราไม่ได้ภาษาอังกฤษเลย เราจะรอดไหมหลายคนถามผมเข้ามาเยอะมากเลยว่าไม่ได้ภาษาไปทำงานบนเรือสำราญได้ไหมถ้าจะให้พูดแบบบ้านๆนะทุกคนคือเราทำงานกับคนต่างชาติเราทำงานกับคนทั่วโลกเราไม่ได้ทำงานกับคนไทยแล้วคุณจะพูดภาษาไทยกับใครแล้วคุณจะไปพูดไทยให้ใครฟังถูกต้องไหมครับทุกคนและ process ของการสมัครงานเรือสำราญไม่ว่าจะเป็นอันดับแรกเลยนะ Pre-screen กับ Thai Agency สอบ Final Interview สอบ Marine Test หรือสอบสัมภาษณ์วีซ่าทุกอย่างก็ต้องเป็นภาษาอังกฤษใช้ภาษาอังกฤษหมด ฉะนั้นแล้วเพื่อนๆคนไหนที่ไม่ได้ภาษาอังกฤษที่อยากจะไปทำงานบนเรือสำราญก็คือ ตั้งเป้าหมายกับตัวเองเลยครับวางแผนไปเลยว่าในระยะเวลา1ปีถึง2ปีฉันจะต้องพูดภาษาอังกฤษให้ได้ฉันจะต้องไปทำงานบนเรือสำราญให้ได้ทุกวันนี้มันง่ายครับผมที่เราจะเรียนรู้ภาษาอังกฤษมันก็มีหลายสื่อหลายช่องทางที่จะช่วยเราฝึกภาษา ยังไงก็ ขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนทุกคนนะครับผมที่กำลังฝึกภาษาอยู่นะครับแล้วคนที่ไม่เก่งภาษาอังกฤษล่ะคือฟังออก พูดได้นิดหน่อยอาจจะติดๆขัดๆ เอาจริงนะครับทุกคนในการทำงานบนเรือสำราญมันก็จะมีหลายตำแหน่งหลายแผนก แน่นอนแล้วครับผมถ้าเราไม่เก่งภาษาแต่ประสบการณ์เยอะ ถ้าเราสมัครในตำแหน่งที่สูงๆอย่างเช่นพวก waiter หรือพวกตำแหน่งที่เราจะต้อง service แขกเนี่ย ถ้าเราไม่เก่งภาษาคือแบบพูดติดติดขัดขัดๆฟังอาจจะไม่ค่อยรู้เรื่อง เอาจริงๆถ้าเราสมัครตำแหน่งสูงแบบนี้เราก็ไม่ผ่านครับผม อย่าลืมนะครับผมว่าถ้าเป็นตำแหน่งที่สูงๆที่ต้องสื่อสารกับแขกบริการแขก และแขกส่วนมากก็เป็นแขกชาวอเมริกัน บางคนพูดมาอย่างกับแรปเปอร์ เอาจริงทุกคนคือภาษาที่เราคุยกับแขกกับภาษาที่เราคุยกับเพื่อนร่วมงาน คือมันต่างกันนะทุกคน คือเวลาที่เราคุยกับเพื่อนร่วมงานนะทุกคนคำศัพท์หรือบทสนทนามันก็จะเป็นเดิมๆซ้ำๆวนไปทุกๆวันอย่างนั้นแหละ แต่พอกับแขกทุกอย่างมันต่างกันคือบางทีความรู้สึกเราแบบวันนี้กูจะเจออะไรวะอะไรประมาณนี้ มันก็ต้องมีเหตุการณ์ challenge ทุกๆวันต้องมีเหตุการณ์ challenge ทุกคน สรุปง่ายๆเลยนะครับผมถ้าเราไม่เก่งภาษา โอกาสที่เราจะได้งานตำแหน่งสูงๆนี้เป็นไปได้ยากมากเลย บางคนเห็นคนอื่นทำงานเรือสำราญได้เดือนเป็นแสนสองแสน แต่เราเพิ่งเริ่มต้นเราอยากจะได้เหมือนเขา ก็ลองไปถามเขาดูนะครับผมกว่าเขาจะได้ขนาดนั้นเขาผ่านอะไรมาบ้าง ก็คำแนะนำของผมเองเลยนะครับผม ถ้าเราไม่เก่งภาษาใช่ไหมผมขอแนะนำเลยมี 2 วิธีนะ วิธีหนึ่งก็คือลองสมัครในตำแหน่งที่เป็น entry level ก่อน หรือตำแหน่งที่แบบเริ่มต้นของแผนกนั้นก่อน เพราะว่าโอกาสที่เราจะได้งานน่ะมันมีสูง เพราะว่าในตำแหน่งเริ่มต้นของแต่ละแผนกเขารับคนเยอะ และเปอร์เซ็นต์การผ่านค่อนข้างที่จะสูงนะครับ 2 ก็คือไปเก็บประสบการณ์และฝึกภาษาตัวเองให้เก่งให้มีความมั่นใจ และกลับมาสมัครในตำแหน่งที่สูงๆที่เราอยากจะสมัครนั่นแหละครับ อันนี้ก็คือ 2 วิธีที่ผมอยากจะแนะนำยังไงก็ให้เพื่อนๆไปคิดไตร่ตรองชั่งน้ำหนักดูนะครับ แล้วเรื่องสำเนียงเลยทุกคนมันจำเป็นจะต้องแบบชัดเป๊ะเวอร์เหมือน native speaker เหมือนเจ้าของภาษาอะไรขนาดนั้นไหม เอาจริงๆ ถ้าเรามีโอกาสฝึกพูดให้ชัดเป๊ะเหมือนเจ้าของภาษาก็ดีนะครับผมเพราะว่า เวลาเราทำงานกับแขกเขาจะได้เข้าใจเราง่าย อันนี้ก็เป็นผลดีกับเรา แต่ ทำไมต้องมีแต่ แต่ก็อย่าไปคาดหวังภาษาบนเรือกับเพื่อนร่วมงานนะครับผม เพราะว่าแต่ละชาติเขาก็จะมีสำเนียงเป็นของตัวเอง คือผมการันตีว่าไปเรือครั้งแรกก็คือมีงงแน่นอนกับแต่ละสำเนียงกับแต่ละภาษาที่เราจะต้องทำงานกับเพื่อนร่วมงานเรา เพราะว่าแรก ๆ คือ ผมคิดว่าอะไรวะมันมั่วไปหมดเลย หรือเป็นเพราะว่าเราฟังเขาไม่รู้เรื่อง หรือเป็นเพราะว่าเขาฟังเราไม่รู้เรื่อง อันนี้ก็คือเขาก็พูดภาษาอังกฤษแหละ แต่ว่าเขาก็จะมีสำเนียงของเขา เพราะฉะนั้นแล้วก็อย่าไปคาดหวังหรือไปซีเรียสกับสำเนียงอะไรให้เยอะนะครับผม เพียงแต่ว่าพอเราทำงานเราก็ต้องพูดภาษาอังกฤษกับแขกให้เข้าใจแค่นั้นแหละ โอเคครับผมพอฟังมาถึงจุดนี้แล้วเพื่อนๆพอเข้าใจแล้วก็เห็นภาพกันไหมครับผมว่าถ้าเราไม่เก่งภาษาเราจะไปทำงานบนเรือสำราญได้ไหม ในความคิดของผม ผมก็ว่าได้นะ ถ้าเราสมัครในตำแหน่งที่เริ่มต้น ที่เขาไม่ได้คาดหวังอะไรเยอะแยะมากมาย ก็พอพูดได้ฟังรู้เรื่องอะไรประมาณนี้ แต่ถ้าเราสมัครในตำแหน่งงานที่สูงๆ โอกาสที่จะได้นี่คือ ผมว่าน้อยมากเลยแหละเพราะเขารับคนที่ประสบการณ์เยอะ และระดับภาษาอังกฤษก็ต้องเป็นระดับ advanced ขึ้นไปเลย ก็คือแบบพูดภาษาอังกฤษได้คล่องฟังรู้เรื่องอะไรประมาณนี้ และนี่ก็คือคำแนะนำแล้วก็ความคิดส่วนตัวของผมนะครับผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์แชร์พูดคุยกันได้นะครับ โอเคครับผมถ้าใครฟังมาถึงจุดนี้แล้วก็ไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมเพราะว่าแต่ละคลิปที่ผมทำก็คือผมตั้งใจทำมากเลยที่จะมาแชร์ความรู้ให้กับเพื่อนๆ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ EP หน้านะครับ สวัสดีครับ